รถตู้คอมพิวเตอร์ค่ะ มาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง พี ที แกนยี่สิบ นี่ค่ะเราได้ช่างรื้อแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาส่งงานรถตู้อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นรถตู้คอมมิวเตอร์ คันใหญ่เลย คันนี้ลูกค้าโหลดมาเตี้ยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จัดโช้คใส่ให้ได้ค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้ามาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง พี ที Auto Speed แกน ยี่สิบ ค่ะ ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปี มาด้วยอาการลูกค้าอยากเปลี่ยนโช้คใหม่ค่ะ เพื่อให้มันหนึบกว่าเดิมเนาะ เพราะว่าเป็นโช้คน้ำมันล้วนค่ะ ช่วยในการขับรถควบคุมรถได้ดีกว่าเดิม ไม่โยกไม่โยนไม่ย้วยไม่ส่ายจ้า นี่ค่ะ อันนี้ช่างเขาก็รื้อข้างหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็เขาก็ใส่ข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็มาใส่ข้างหน้าต่อ ก็คือต่ายก็มาใส่ฝั่งของต่ายเนาะ เหมือนเดิมเนาะ ฝั่งใครฝั่งมัน ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ากำลังใส่น็อตอยู่ก็จะช้าๆหน่อย แดดก็ร้อนค่ะ ฝุ่นก็เยอะค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มองกล้องนิดนึงนะสวยเหลือเกิน อ้าย พี ที Auto Speed แกน ยี่สิบ ร้านสตางค์ล้อโตจำหน่าย ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีจากทางร้านเหมือนเดิมค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว ขันน็อตข้างบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะยิงอัดน็อตด้านล่างให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วก็หันมายิ้มให้กล้อง นี่ ทำได้เนอะ ทำได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่ล้อ คืนให้ลูกค้าค่ะ ใส่ล้อเสร็จเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลัง ว่าด้านหลังในช่างเขาได้วัดระยะแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นโช้ค พี ที แกน ยี่สิบ ทั้งหน้าหลังเลย ราคาชุดนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ทางร้านติดตั้งให้ฟรีค่ะ แถมประกันให้ด้วยอีกหนึ่งปีไม่จำกัดระยะไมล์ระยะทาง หนึ่งปีไปเลย เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลงหน้าก่อนสักครู่นะ เดี๋ยวปล่อยลมก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลงหน้าให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นระยะเดิมสเต็ปเดิมค่ะ รถใส่มาสูงเท่าไหนเตี้ยเท่าไหนก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะเพราะตัวนี้ต้องปรับ
นี่ค่ะโช้คหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโช้คหลังช่างเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
สูงต่ำที่รถเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูโช้คหลังกันค่ะ นี่ค่ะ สีฟ้าเห็นไหมเด่นแต่ไกลเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ